สวัสดีครับ นี่คือการอัปเดตสถานการณ์พายุลูกต่อไป ที่เราต้องจับตามองอย่างใกล้ชิด นั่นคือไต้ฝุ่นฟงวอง ฟังวอง หรือชื่อท้องถิ่นในฟิลิปปินส์คืออูวาน ซึ่งเป็นพายุลูกที่ตามติดมาอย่างรวดเร็ว หลังจากพายุคาแมกี สถานการณ์ล่าสุดของไต้ฝุ่นฟงวอง ข้อมูล ณ วันที่ 8 พย 2568 ไต้ฝุ่นฟงวองกำลังทวีกำลังแรงขึ้นอย่างรวดเร็ว และเป็นภัยคุกคามร้ายแรงต่อประเทศฟิลิปปินส์ในขณะนี้ครับ 1. ความแรงและกำลังของพายุ สถานะปัจจุบัน ไต้ฝุ่นฟงวองกำลังเคลื่อนตัวอยู่เหนือมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันตก ด้านตะวันออกของฟิลิปปินส์ กำลังลมมีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณ 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีลมกระโชกสูงสุดถึง 170 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คำเตือนสุดขั้ว สำนักอุตุนิยมวิทยาของฟิลิปปินส์ PAGA ได้ออกคำเตือนและคาดการณ์ว่า ฟงวองอาจทวีกำลังแรงขึ้น จนถึงระดับซุปเปอร์ไต้ฝุ่น ซูเปอร์ไทฟูน ภายในคืนวันเสาร์ 8 พย หรือเช้าวันอาทิตย์ 9 พย ก่อนที่จะขึ้นฝั่ง 2. เส้นทางการเคลื่อนที่และประเทศที่ได้รับผลกระทบหลัก ทิศทางปัจจุบันกำลังเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ประเทศที่ถูกถล่ม ฟิลิปปินส์ พายุลูกนี้คาดว่าจะเคลื่อนผ่านเกาะลูซอน ซึ่งเป็นเกาะหลัก และเป็นที่ตั้งของกรุงมะนิลา โดยมีแนวโน้มจะขึ้นฝั่งทางภาคตะวันออกของฟิลิปปินส์ในช่วงค่ำวันอาทิตย์ 9 พย หรือเช้ามืดวันจันทร์ 10 พย ทำให้เกิดฝนตกหนักถึงหนักมาก และคลื่นพายุซัดฝั่งที่เป็นอันตรายถึงชีวิต บางรายงานเตือนคลื่นสูงถึง 5 เมตร ทางการฟิลิปปินส์ได้สั่งอพยพประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยแล้ว จุดหมายต่อไป หลังจากพัดผ่านฟิลิปปินส์ พายุจะเคลื่อนลงสู่ทะเลจีนใต้ตอนบน และคาดว่าจะมุ่งหน้าต่อไปทางช่องแคบไต้หวัน และขึ้นฝั่งทางด้านตะวันออกของประเทศจีน ในช่วงวันที่ 10 ถึง 11 พย ไต้ฝุ่นฟงวองไม่ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยโดยตรง นี่คือข่าวดีและเป็นเรื่องสำคัญที่สุดสำหรับคนไทยครับ ยืนยันจากกรมอุตุครับ กรมอุตุนิยมวิทยาของประเทศไทย ได้ออกมายืนยันอย่างชัดเจนว่า พายุไต้ฝุ่นฟงวองจะไม่เคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทยโดยตรง และไม่ส่งผลกระทบต่อสภาพอากาศของประเทศไทย ในรูปแบบของการพัดพาฝนเข้ามา สาเหตุ เส้นทางการเคลื่อนที่ของพายุอยู่ห่างจากประเทศไทยมาก โดยจะเลี้ยวขึ้นทางเหนือเข้าสู่ไต้หวันและจีนไปก่อน ข้อควรระวังสำหรับคนไทย สิ่งเดียวที่ต้องระวัง คือผู้ที่มีแผนเดินทางไปยังประเทศฟิลิปปินส์ ไต้หวัน หรือพื้นที่ชายฝั่งตะวันออกของจีน ในช่วงวันที่ 9 ถึง 12 พฤศจิกายน ควรตรวจสอบสถานการณ์สภาพอากาศและเที่ยวบินอย่างใกล้ชิด เพราะอาจมีการยกเลิกเที่ยวบินจำนวนมาก ภาพรวมสภาพอากาศไทยช่วงนี้ยังคงเป็นไปตามเดิม แม้ว่าจะมีพายุลูกใหม่เกิดขึ้น แต่การที่มันไม่เคลื่อนเข้าไทยทำให้สถานการณ์สภาพอากาศในประเทศยังคงเป็นไปตามการพยากรณ์ก่อนหน้านี้ คือ 1. ไทยตอนบนกำลังเข้าสู่ช่วงอากาศหนาวเย็นอย่างจริงจัง จากมวลอากาศเย็นกำลังแรงที่แผ่ลงมาจากจีน 2. ภาคใต้ยังคงต้องระวังฝนตกชุกหนาแน่น และคลื่นลมแรงในทะเลอ่าวไทย จากอิทธิพลของร่องมรสุม และลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุม สรุปคือสำหรับประเทศไทยไม่ต้องตื่นตระหนกกับไต้ฝุ่นฟงวองครับ แต่เราขอแสดงความห่วงใย และติดตามสถานการณ์ของประเทศเพื่อนบ้าน ที่ต้องเผชิญกับพายุใหญ่ถึงสองลูกติดๆกันในช่วงนี้ครับ